ตอนนี้กี่โมงแล้วช่างนง
ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูว่าช่างนงไปดูกระเบื้องมาให้เราสวยงามไหม
แต่ว่าเนี่ยเหรอ
ถูกบันทึกไว้แล้วนะว่าคุณเลือกกระเบื้องสีนี้ให้ดิฉัน <laughs> บันทึกไว้แล้วว่ากี่กล่อง <laughs> รวดเร็วมากเลย เปิดอีกทีได้เห็นสีกระเบื้องเปิดอีกทีได้โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เปิดเบื้องใช่ไหม
โชว์ให้เห็นหน่อยโชว์ให้เห็นหน่อยสีกระเบื้องสีพื้นสีพื้น เปิดยากป่ะ
ข้าง เปิดข้าง
กล่องกล่องตะกี้กล่องตะกี้
อ๋อ เดี๋ยวจะนี่แหละ
นี่สีนี้ เอาทำไมเป็นลายเอาข้างล่างมัน
สอบข้างอืม
เออจะกดโชว์นี่สีนี้สีนี้ปูพื้นคงสว่างดี
นี่ นะ ครับ
จะเอาสีชมพูคือมันไม่ได้สีชมพูก็สีนี้ก็โอเคอยู่
ครับชมพูมัน
ทำให้สว่าง
ของไม่มีที่ร้านเจ๊
อืมของหมดใช่ไหม
ครับต้องรอหลายวันเลย
เอาสีที่มี
ครับ
จะได้ไม่ต้องรอหลายวันเพราะว่าไม่ซีเรียส
ครับ
ถ้าได้สีชมพูก็ดี
มันมีแต่มันต้องต้องรอหลายวันเลยอ่ะ
มี อืมไม่รอ ไม่รออยู่แล้วเพราะเราก็อยากจะให้เป็นรวดเร็ว ที่เคยมาที่เคยมาขนของนี่ใช่ไหม
ครับผม
อืม อ่ะคนสวยไปไหนเราไม่อยากออกกล้องเหรอมาออกกล้องป้าดีไหมฮะ ไม่อยากออกทีวีเหรอฮะ มานี่ดิมานี่ดิ <laughs> ไปหลบอยู่ตรงโน้น ดูขนดูขนของ อืมมีหนุ่มมีหนุ่มคนใหม่มาช่วยขน บักหำน้อยกลับบ้านไปแล้วบักหำน้อยอ่ะ <laughs> ไอตัวเล็กตัวเล็ก
เฮ้ย
ขนของ ไปไปซื้อแถวไหนมาเนี่ยช่างนง
ไดนาตี้ท็อปอะ ไดนาตี้ท็อปตลาดนัดกระเบื้องอะแก
อยู่แถวไหน
อยู่ กิโลสองเหรอ
อ๋อ
กมกมสามน่ะ
กมสองกมสาม
กมสาม
รามอินทราเราเนี่ยนะ
ครับผม
เออคุ้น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  แหล่งกระเบื้องเขาเลยใช่ไหม คำนวณมาแล้วว่าพอดีใช่ป่ะ
ครับ
อืม อ่าทำไมหนูมาหนูมาหนูมาแล้วทำไมหนูไม่ไม่มาช่วยขนล่ะคะเอาเปรียบพ่อนี่ <laughs> ฮะ อย่างน้อยไปยืนให้กำลังใจพ่อยังดีเนี่ยฮะโผล่โผล่หน้ามาหน่อยสิ คนสวยโผล่หน้ามาหน่อยสิเขินเขินเขินไม่กล้า เอามาดูหน่อยมาดูหน่อยถามชื่อกัน แซวเด็กดีกว่า <laughs> อย่างน้อยครบแปดนาที ไปไหนแล้วล่ะมารู้จักป้าหน่อยสิ หลบอีกเฮ้ยหลบจริงๆอ่ะ <laughs> อยู่ชั้นไหนล่ะคะ
ชั้นสอง
อยู่โรงเรียนไหน
โรงเรียนนี้
ราชนิยมธรรมเนี่ยเหรอแล้วอยู่แฟลตเลยดูอะไร ผมปิดหน้า
แฟดอยู่แฟด
อยู่แฟลตเหรอคะอยู่ชั้นไหนละ
ชั้น
ฮะ
อยู่ปสอง
ปสองวันนั้นไปฟังธรรมที่วัดราชนิยมธรรมปะ วันพระอ่ะ ไปฟังไปที่วัดได้ปะ
ไม่ได้ไปไม่สบาย
ไม่ได้ไปเหรอ อ๋อไม่ได้มาโรงเรียนเหรอคะอืมเป็นอะไร ไปหาหมอยังไม่สบายอ่ะ เขาอยู่เขาเป็นลูกศิษย์ที่วัดราชนิยมธรรมนี่เอง ทั้งหมดกี่กล่องอะช่างเรือง
พื้นพื้นห้องครัวเจ๊ยี่สิบหกกล่อง
อืม อืม พอดีเลยใช่ไหม อืม ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว
เคาน์เตอร์สาม
สิ้นเดือนนี้ก็คงเสร็จเรียบร้อยทั้งสีทั้งอะไรใช่ไหม
น่าจะเสร็จเจ๊
อืม จะได้เห็นผลงานละ ก็ตื่นเต้นเลย จะต้องไปดู จะต้องไปอ่ะแล้วแล้วไอ้ละประตูประตูอะไรประตูซิงค์อ่ะบานประตูอ่ะ
ยังไม่ได้ไปเอามาที่นี่ไปเอาที่นี่เจ๊
เอาที่นี่อีกใช่ไหม
ไปเอาที่นี่มา
อืม ถ่ายรูปมาให้ถ่ายรูปมาให้ดูแล้วกันเนาะช่างนงเนาะ
ได้ได้
จะได้ไม่ต้องไปเพราะว่าไว้ใจดูให้หน่อยแล้วกัน
เย็นนี้มันอยู่ที่ร้านเนี่ยใกล้ๆ
อ๋อเหรอ ต้องไปดูด้วยป่ะ
ไปดูได้ ไปดูได้เลยเจ๊ร้านเจริญมงคลอ่ะ
อยู่ตรงระเบียงทองใช่ไหม
ใช่ตรงข้าม
เอาโทรศัพท์ใครล่ะ
ของผม
มันไม่รับล่ะ เผื่อลูกค้าโทรมา แผ่นอันนี้เป็นกระเบื้องปูพื้นอันนั้นเป็นกระเบื้องปูเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ตรงครัว
พื้นพื้นเคาน์เตอร์
เออมันก็สีกลมกลืนกันดีมันก็ มันคงสว่างขึ้นนะเนาะ
สว่างสว่าง
อืม มันไม่ก็มันก็ไม่ตัดกับสีฟ้ามากเกินมันก็กลมกลืนกัน วางได้วางตรงนั้นได้โอเค อ่าแล้วรถรถคันนั้นมาดักหน้าแล้วจะออกได้ยังไงนะ
ออกได้อยู่
ส่งของให้เขาเลื่อนไปดิ รถคันใหญ่นะ
ฮะ
นั่นแหละ
จะได้นะ
ได้เหรอ
เขาทำอะไรครับส่งของเหรอครับ
ส่งของเปิดล้างในถังก็ได้นะคะ ถ้าลองในถังเลยแล้ว จุ่มไปในถังเลยก็ได้ อุ้ยเปียกเปียกเปียกเอาขึ้นมา มันจะได้ไม่เปียก ไม่ช่วยเป็นกำลังใจให้พ่อเหรอ ไปไหนไปด้วยติดรถ <laughs> แม่ยานาง แม่ยานาง
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ อ๋อเขาก็มาส่งของ ส่งของบ้านมันอ้าว จับดีๆนะคะนั่งข้างหลังอ่ะ เลื่อนได้เปล่าแล้วให้เขานั่นให้ ไม่ได้ไปแล้ว ตีวงไม่ได้รถมันคันใหญ่อะ ได้เหรอ เขาชำนาญ หนูอย่าพิงพิงด้านโน้นสิลูกอย่าพิงด้านนี้เนี่ยมันเปิด ปลอดภัยไว้ก่อน ได้แน่ คันใหญ่นะ ไม่ได้หรอก โอเค ได้ เขาดูเขาดูให้กันอยู่โอเค ไปคืนล้อหน่อยคืนล้อหน่อย
ครับผมกลับก่อนเจ๊
ค่ะขอบคุณค่ะ เขาก็เอาปูน ใส่ซะตรงนี้ เออเดี๋ยวเขาไม่รอช่างนง <laughs> จบเลยวิ่งตาม
ครับครับ
ไปละ มาส่งแล้วก็ไปละแป๊บ ส่งกระเบื้อง กระเบื้องปูบ้านเขาก็มาส่งของ บ้าน เพื่อนเพื่อนลูกชายคนโต เรามาสำรวจดูว่าจะเลื่อนรถหน่อย สำรวจหลังบ้านอะไรทีนึงว่ามันปูนมันแห้งหรือยัง ตะกี้เห็นได้ยินเสียงอะไรตกหลังบ้านเดี๋ยวไปเช็คดูก่อน มีอะไรแปลกปลอมมาหลังบ้านเราปะ อืมเทปูนแล้วรู้สึกว่ามันจะสูงขึ้นหน่อยนะ เดี๋ยวเอาบันไดมาดูหลังบ้านได้เลยเนี่ย ข้างหลังบ้านจะเป็นหมู่บ้านแสนสิริ ผู้กำลังก่อสร้างตอกเสาเข็ม ด้านหลังป้าแสงจะพาไปดูชุมชน มีหมู่บ้าน ชุมชนหมู่บ้านมีหมู่บ้านเอื้ออาทร ชุมชนหมู่บ้านเอื้ออาทรอันนี้เราก็ปิด ปิดไม่ให้ยุงมันเข้า เดินได้แล้ว ยังไม่แห้งเท่าไหร่ เออตรงนั้นเขาก็ปิดฝาตรงนั้นให้เราด้วยเนาะอืม เวลาเวลาท่อมัน ท่อมัน ท่อ ท่อน้ำทิ้งมันล้น อ่ะแล้วตรงนี้ปิดแล้วเหรอถ้ามันอุดตันแล้วทำไงเนี่ย ไปตรงโน้น ปิดไปหมดเลย ก็ดีเหมือนกันเว้นตรงโน้นไว้ เขาเป็นช่างเขาต้องรู้ดีนะว่าน้ำมันซึมไม่ซึมตรงไหน ก็เดินท่อเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็รอเดินท่อประปา ตอมะม่วง ตอมะม่วง แกนแก่น แก่นมะม่วง คงแข็งแต่ก็ไม่แข็งเท่าไหร่หรอกเพราะมันปวกปวกมันกิน ตรงนี้เขาต้องมาเก็บงานตรงนี้คราวนี้ ไม่รั่วละ ก็ต้องเอาปูนฉาบให้ตรงนี้ อีกหน่อยนึงสงสัยแกจะลืมหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย พรุ่งนี้จะต้องบอกแล้ว กระเบื้องกระเบื้องสำหรับปูพื้น ปูพื้นในครัว แล้วก็อันนี้ เคาน์เตอร์ นะคะ คลิปนี้ก็ ดูแค่นี้ก่อนนะคะเป็นรายการกระเบื้องกระเบื้องปูห้องครัว กระเบื้องปูเคาน์เตอร์ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชม การต่อเติมห้องครัวบ้านป้าแสง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะคะช่องอภิรภา อภิรภานำพาท่านทำบุญ อภิรภาแก้ชยาลูกชาวนาบ้านหนองบัวแก้วลมเก่าเพชรบูรณ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ